สวิงอาร์มผมเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม มันก็จะโดนแสงไฟแล้วก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ แล้วก็ซี่รถเนี่ยมันเป็นสแตนเลสชุบนะครับอันนี้
สะท้อน
ก็สะท้อนสวยเลย ไม่น่าหลุดหรอกเนาะไฟมันน้ำหนักไม่ได้เยอะไหม
ไม่หลุดพี่ไฟ
เดี๋ยวลองเปิดไฟ test ก่อน ปึ๊บ มือต้องนิ่งนะ มือต้องนิ่ง มือมันไม่นิ่งไม่ได้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่แหละมันรีบเกินเงี้ย เฮ้ยได้ไหมเนี่ย ได้อยู่นะแบบเนี้ย ติดซ่อนๆหน่อยเนาะ เอา แมปเขาให้ เอ็ด เฮ้ยยังสวย โอ้โห เชี่ยสวยจัด
โตเกียวดิฟ
เดี๋ยวข้างนี้ครับ เดี๋ยวข้างนี้เช็ดก่อน เฮียสวยจัดเลย อ่ะ ข้างนี้เราต้องกะก่อน อันนี้ก็จะเอามาชิดนี่นิดนึง อ้าวปิดแล้วนะ 1 2 3ตัวนี้จะโผล่หน่อยเนาะ เพราะว่าผมอยากให้มันส่องลงมาตรงจานเบรกนะเนี่ย เชดสวย โอ้สวยสวย ได้อยู่อันนี้แค่2ดวงข้างหน้านะ ได้อยู่ยิ่งมืดมันยิ่งเห็นชัดนะครับอันนี้สมมุติเราปรับ step เนาะ อุ้ยไฟสีฟ้านี่เข้ากับรถมากเลย สีน้ำเงินยังไม่เท่าไหร่เนาะ เนี่ยสีนี้เข้ากับรถมาก แดงเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงสีชมพู เจ็ด โอเค อ่ะเดี๋ยวแค่ข้างหลังแล้วครับ โอเค ตอนนี้เราได้ขาแล้วนะครับ อันนี้เราได้จากมิสเตอร์ DIY สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
เอาไปเลยส่วนลด 10%
<laughs> แม่พนักงาน DIY ด้วยดิ นี่ทำขา เดี๋ยวต้องตัดก่อน เอากักเหลือแค่2อัน เอาขยายพอให้มันน็อตเข้าได้พอแล้ว เนี่ยได้แล้วมั้งเนี่ย พอแล้ว งาน DIY นี่มันสุดจริงๆนี่ครับ แล้วก็เตรียมแผ่นที่เรา DIY มาเนาะ แล้วก็กาวตีนตุ๊กแก4อัน หลอดไฟ4อันสุดท้าย อันนี้ผมจะยึดกับตัวนี้ เนี่ยมันเป็นน็อต เกลียวปล่อยปะเขาเรียกกัก ปล่อยหรือละเอียดนะเนี่ยปล่อยเนาะ
จะปล่อย
เกลียวปล่อยนะครับแล้วก็เราจะคลายน็อตออก สมมุติหน้านี้ ทับตัว นี้เลย ประมาณนี้ แล้วก็ขันยึด ไปกับแหวน มันจะได้ไม่ต้องมาติดกับตัวไฟลิ่งรถประมาณนั้น รีบเกินไงฮะ เอ้ยกักทวงก่อนเด้อ อันนี้ต้องลองแหวนนะ ไม่ได้ไปขูดไฟลิ่งเอา ลองแหวนตัวบนนี้ แล้วก็ใส่ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเรียบไปกับไฟลิ่งอย่างนี้เลย อันนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ฝั่งนี้เราจะเอาแหวนออกนะ แล้วเอาตัวแผ่นรองเนี่ย แทนเป็นแหวนแทนเลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้ ใส่แทนแหวน รอบนี้ไม่หลงรูนะ มีรูเดียว เฮ้ยสวยเลยครับ เนี่ยสีขาวเข้ารถเลยอ่ะ นี่ก็เตรียมไฟนะครับ เราจะมาแปะตรงนี้1จุดนะครับ
เราจะเอาฝั่งไหนติดกับรถพี่ฝั่งไหนติดกับไฟตีนตุ๊กแกติดกับไฟอะ
ใช่ใช่ตีนลูกแกติดกับไฟ
ติดตรงไหนพี่ตรงปลายไฟ
เอาปลายเลย สวยครับ แจ่มน้อง ระวังบาดมือด้วยนะ มันไปปลายมันคม เดี๋ยว รีโมทอยู่กับพี่ เดี๋ยวลองเทสดูก่อน อันนี้เป็นไฟหลัง นี่ปึ๊บ มันขยับได้แหละ ที่จริงอ่ะ ตีนตุ๊กแกมันก็ติดได้เยอะนะครับ อันนี้สมมติ เอาเป็นไฟสีน้ำเงิน นี่โอ้โห เชี่ย
ตัด
สวยสวย โอ้โห อันนี้แค่ฝั่งเดียวนะครับดู เป็นไงครับ ฝีมือน้องติดเองนะครับเนี่ย สวยไหม
สวยพี่สวย
สวยจริงครับดู เฮียขี่กลางคืนนี้แจ่มเลยเนี่ย เรียบร้อย อันนี้ไฟหน้านะครับ ท้ายเราจะติด4ดวงนะครับ รู้งี้น่าจะซื้อสัก8ดวงไปเลยเนาะ6ดวงไม่พอ อาจจะต้องมาติดตรงกองด้วย เดี๋ยวรอบหน้าค่อยซื้อมาใส่ใหม่ เอาขยับมาอีกไหมครับ นิดนึงไหมเนาะ
นี่ไงพี่
แบบนี้ก็ได้ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห เสร็จแล้ว นี่ไงนี่ โอ้โห สวยจัดเลย อันนี้ก็คือผลงานการติดไฟของน้องกั๊กนะครับ ส่วนขาเนี่ยผมแปลงเอานะ ก็คือซื้อเป็นเหล็กไอ้คล้ายๆสามเหลี่ยมเอาไว้ยึดตัว ฐานรองของ
เหล็กฉากตั้งของ
เหล็กฉากเนาะเหล็กฉากตั้งของมาตัดนะครับ แล้วก็มาใส่แทนตัวแหวนนะครับ ตัวนี้ก็มีน็อตให้พอดีโอ้โห สวยเลย แล้วดูข้างหลังคือมันดูมีอะไรกว่าเดิมนะครับ สวยมาก คือขี่กลางคืนนี่รถโดดเด่นเลยนะครับ อันนี้ฝั่งท่อไอเสียนะครับ แล้วบวกกับสวิงอาร์มผมเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม มันก็จะโดนแสงไฟแล้วก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ แล้วก็ซี่รถเนี่ยมันเป็นสแตนเลสชุบนะครับอันนี้
สะท้อน
ก็สะท้อนสวยเลย อันนี้ก็ อาจจะยังออกมาไม่เยอะ ก็ประมาณนี้ในส่วนข้างหน้านะครับ โอเคก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวยมากครับ สวยมาก ผมคิดถึงสมัยเด็กที่ผมแต่งรถอะ Smash Junior นะครับ อันนี้ผมก็เคยติดไฟ ต้องบอกว่ารอบคันเลยแต่ก่อน แต่อันนี้ผมติดแค่พอให้มันดูสวยขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวยมาก สีม่วง มันก็สว่างเนาะคล้ายๆสีชมพู แต่พี่ว่าสีฟ้านี่มันดูสว่างสุดแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ตัดกับแม็ก
ใช่